อยากให้พี่ช่อพูดถึงงานในวันนี้ค่ะ FEED วาย Capital เป็นปีที่สองแล้ว
ค่ะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของรัฐเนาะที่จริงแล้วเนี่ยที่เราอยากจะเห็นการส่งเสริมที่ไม่ใช่แค่ส่งเสริมแบบประชาสัมพันธ์แต่ว่าเป็นการส่งเสริมระบบนิเวศของทั้งอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะไม่ใช่เฉพาะซีรีส์แต่รวมถึงหนังศิลปะการบันเทิงอื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ เศรษฐกิจสร้างสรรค์อะมันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนใหม่ของเศรษฐกิจไทยจริงๆคือเห็นงานแบบนี้ก็ต้องบอกว่าในทางหนึ่งดีใจที่มันมีเอกชนที่จัดแล้วก็จัดได้ดีขนาดนี้แต่ว่าในอีกทางหนึ่งมันมันต้องเป็นรัฐไหมมันควรจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือร่วมกับกระทรวงต่างประเทศในการเชิญผู้ประกอบการนักลงทุนข้างนอกเข้ามาหรือว่าพาของเราออกไปนะคะซึ่งที่ผ่านมามีไหมมีแต่มันยังไม่มากพอแล้วก็รู้สึกว่าคือสุดท้ายอ่ะประเทศมันจะขับเคลื่อนไปทางไหนมันอยู่ที่ว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศเนี่ยมองเห็นโอกาสหรือเปล่าใช่ไหมถ้าในปัจจุบันนี้เนี่ยเรา เรามองว่าโลกมันขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจมีอยู่สองอย่างถ้าไม่ใช่นวัตกรรมขั้นสูง Digitalization มันก็คือ Creative Economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งต้นทุนของประเทศไทยอ่ะมันน่าจะมาทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ใช่ไหมเพราะว่าเรามีความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมทางศิลปะคนไทยมีพรสวรรค์ในด้านนี้แต่ว่ามันก็ขาดการขาดการวางเข็มทิศแล้วก็ไปให้มัน ไปให้มันแบบเป็นเป็นร่องเป็นแนวทางที่จะทำให้ประเทศมันยืนอยู่บนจุดของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้จริงๆก็น่าเสียดาย
พี่ช่อมีความคาดหวังให้ซีรีส์วายของประเทศไทยไปถึงจุดไหนคะถ้าได้รับการสนับสนุน
อืม คือถ้าเราเทียบที่ชอบเทียบกันอย่างกับเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้ใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะในการทำให้ซีรีส์แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมพวกอื่นๆ เคป๊อป อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ระดับโลกนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในเชิงคอนเทนต์วัฒนธรรมในเชิงฝีมือของคนทำซีรีส์ทำหนังเนี่ยมากพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหมายปลายทางที่เราจะพาซีรีส์วายไปถึงระดับเดียวกับเกาหลีใต้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะอย่าลืมในวันหนึ่งเนี่ยสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจของเกาหลีใต้อยู่ในจุดที่ต่ำกว่าเรานะณวันนี้ไปไกลกว่าเราสี่เท่าห้าเท่าใช่ไหมคะซีรีส์ก็เช่นเดียวกันอุตสาหกรรมวายก็เช่นเดียวกัน
ค่ะอยากจะให้กำลังใจกับทีมงานค่ะที่เขาผลักดันเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่ทำซีรีส์วายค่ะพี่ช่อ
ก็ต้องบอกว่าชื่นชมในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของทุกๆคนมากนะคะว่าโดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรสักเท่าไหร่เลยจากรัฐทุกคนยังมาได้ไกลขนาดนี้ถ้าเกิดว่ารัฐให้ความสำคัญแล้วก็มีนโยบายที่ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนหรือเรื่องของกฎหมายที่เปิดกว้างขึ้นหรือว่าภาพรวมของสังคมที่มันเปิดรับความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นลมใต้ปีกที่ส่งเสริมให้กลุ่มคนที่ทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์กลุ่มคนที่ทำซีรีส์วายเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ